โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้มาพบกับพี่เช่นเคย คันนี้ลูกเท่าไหร่นะเจมส์
ห้าสี่สักสาม
เยโดดูประเกนดูประเกนสามมิลครับผม ดูประเกนก่อนเยโดทุกคนก็อยากฟังเสียงไหมบางคนยังไม่ได้ยินเสียงนะครับผมอ่าเดี๋ยวย้อนไปดู
ห้าเก้าบอกเข้าไปนี่ดูคันเร่งดูคันเร่ง
เป็นยังไงบ้างครับผม ก็เสียงก็จะประมาณนั้นสำหรับเจ้านี้ วันนี้เอามาลื้อแบบว่า ทำประเก็นเพิ่มประเก็นไปหน่อยประเก็นผ้านะครับผมเพิ่มประเก็นไปหน่อยเพื่อที่ว่า ลดกำลังอัดหน่อยกำลังอัดมันเยอะเกินอะไรประมาณเนี้ยมันแบบเกือบสามร้อยนะครับผมมันจะแรงเกินนะครับ เลยมาลดกำลังอัดหน่อยนะครับ แต่ก็ตอนนี้ประกอบเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมประกอบตั้งแต่เที่ยงแล้วนะครับ ก็คันนี้บอกเลยว่าลั่นมากๆนะครับผมประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว ต้องแบบว่าไปรบกวนช่างโตยหน่อย ให้ช่างโตย เอ่อรบกวนช่างโตยแบบท่องคาถาแบบว่าสวดสวดมนต์ให้สักบทหนึ่งนะครับ ให้ช่างโตยไปสวดไล่คาถาสักบทหนึ่งนะครับผมทำไมช่างโตยถึงต้องไล่ไล่คาถานะครับผมนี่ โอ้มึงดู มึงดูไปหาเอ้ย หักคาเลยทุกคน งานจะเสร็จแล้วดูดิ นะครับผมงานมา โคตรเซ็งเลยไอ้เกมแม่ง หน้าหงอยเลย เย้ย
เพิ่งบอกก่อนประกอบว่าพี่บินขันโบนะเดี๋ยวงานมา
เออ เออ
บอกปุ๊บ
อันนี้เราก็แบบว่าขันแบบเบาสุดแล้วก็คือแบบว่าระแวงระแวงมากคือแบบขัน มันยังไม่สุดครับทุกคนแต่แม่งขาดก่อนพี่ก็ยังงงแบบเฮ้ยขันทุกครั้งมันไม่เคยเป็นแบบนี้ อันนี้ก็แบบไอ้เกมแม่งก็แบบว่าบอกก่อนแล้วนะให้ระวังเดี๋ยวงานมา
เหมือน เหมือนรู้
แต่แบบไอ้เชี่ยแบบ มาของจริงอ่ะมันทักอะไรแบบได้แบบนั้นอ่ะจริงๆโอ้ยดูดิ โอ้จบเลยก็เดี๋ยวรบกวนช่างโตยนะครับช่างโตยไม่รู้ว่าช่างโตยจะว่างหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปหาเดี๋ยวดันท้ายไปหาช่างโตยเลยนะครับผม โอ้กะว่าจะแบบสตาร์ทเครื่องแล้ว run-in วันนี้เลยนะครับผม จบเลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปเจอช่างโตยกันเดี๋ยวให้ช่างโตยสวดมนต์สวดมนต์สักบทหนึ่งก่อน <laughs> ช่างโตยไม่บ่นไม่ด่ามันไม่ดีขึ้นนะครับผมโอเคป่ะไปเจอกันที่ร้านช่างโตยครับผมป่ะ
โอเคครับผมก่อนที่เราจะเข้าไปชมคลิปคลิปนี้นะฮะพี่ก็มีเกมออนไลน์ดีๆที่สามารถมองหารายได้ให้กับทุกคนได้นะครับผมนั่นก็คือ แอท บี เอ็น เก้าเก้า เลยนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้โบนัสกำลังแตกรัวๆเด็กแถวนี้แม่งเล่นกันตึมเลยพี่ก็ยังงงนะครับผมและที่สำคัญนะครับเขามีบริการ True Money Wallet ได้ด้วยนะครับโอนไวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแถมยังไม่พอมีแอดมินตอบบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นกันนะครับผมถ้าใครสนใจนะฮะเข้าไปแอดกันใน ไลน์นะครับผม แอท บี เอ็น เก้าเก้า
Two hours later.
นี่นะ ช่างโตยออกแป๊บเดียว เห็นไหมทุกคน โอ้โห ต้องขอบคุณช่างโตยมากๆนะ เรานี่แทบตายเลย <laughs> เออ แล้วก็ซื้อตัวใหม่มาแล้วนะฮะ นี่ แปดสิบบาท อ่า นี่ซื้อตัวดันโซ่มาด้วย เยโด
Two hours later.
เดี๋ยวผมก็ตอนนี้ ก็ตกมาอีกวันหนึ่งนะครับ เมื่อวานเราไม่ได้ถ่าย เพราะว่าเราไปนั่งดูน้องสนิมอะไรด้วยนะครับผมก็ช่างโตยก็ตอนนี้น้องสนิมก็วันนี้แกนัดไปลองแบบว่าขี่ดูลองไปขี่ดูเออนะครับ แล้วเราก็จะไปขับวิบากด้วยนะครับ ก็เมื่อวานก็เรียบร้อยไปแล้ว <laughs> ซื้อ เปลี่ยนน็อตใหม่แล้วนะครับผมเห็นไหม นี่หัวน็อตใหม่นะครับ แต่อันนี้มาอันนี้แม่งหัวน็อตแม่งจะรูดหมดแล้ว
ใกล้ละใกล้ละ
<laughs> ใกล้จะรูดหมดแล้วนะครับผม โอ้โห ก็เป็นไงกับเจ้าคันนี้
เห็นแล้ว
เสร็จแล้ว
พร้อมส่งงานแล้ว
พร้อมส่งงานนะครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลองฟังเสียงกันดีกว่านะครับผม นี่มาฟังเสียงกันเหมือนเดิมนะครับ ลองตั้งวาล์วใหม่นะครับ แล้ว
แอมท่อเตอร์
แคมท่อเตอร์เยโด โอ้ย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 ไอ้เหี้ยแคมท่อเตอร์สตาร์ทยากชิบหาย นะครับ
ทำไมแคมท่อเป็นประเก็นด้วย
เออ
ปาดเสื้อ
ฝาเสื้อใช่ไหม
เหมือนคันสีส้มเลย
เยโด กล่องเดิมนะครับผม นี่เสียบด็อกเตอร์
สตาร์ททีเดียวติด
ใช่
ไม่ต้องเบิ้ลเลยเลยสตาร์ทติดเลย
เยโด เอาเรื่องจัดนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะลองไปแบบขี่เล่นๆดูนะครับ นี่ ต้องดูแบบนี้ต้องดูแบบนี้ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะครับก็พร้อมส่งงานแล้วก็เดี๋ยว ส่งงานแบบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวกันเดินทางกันเออไว้เดินทางกันเจอกันเทพนคร ไว้เจอนะครับวัยรุ่นเนี่ย
อยากโดนแดดครับ
อยากโดนแดกเอาแล้วหนึ่งนะครับ
มีเรื่องสุพรรณมาเติมหน่อย
เอ้ย
มีพูดจริง
โดนคนแดก อายเลยนะ
เออ
ขับรถแล้ว
เฮ้ย
กวักมือเรียกเลย
กงมือเรียกใครเขาไปข้างหน้าหมดแล้ว
เฮ้ย
เออ
ไม่เรียกคนที่ขับตามหลังมาบอกว่าขี่รถหน่อยไม่ไหวแล้ว
อ๋ออ๋อ ว่า
วันนี้รถรถแรง
ยิงญาติก็มาเสิร์ฟก็มาเสิร์ฟหน่อยนะครับวัยรุ่นสุพรรณนะครับเจมส์ซังอยากโดนแดกนะครับผมเยโด
คนขับก็แรงอ่ะ มีกันไหมกันไหมมันชอบหรือเปล่าเนี่ย
จัดไป อ่านี่คันใหม่เยโดเฮ้ยอันนี้คันของใครเนี่ย
ปอนตั้ง
ปอนซังใช่ไหม
พวกนี้นี่วัยรุ่นไฟนรก
นี่ อ๋อ นี่ไงของดีซอยรถอีกแล้วอีกคันหนึ่งนะครับผม
ถ้าจอดไว้สักเดือนนึงเดี๋ยวจะถอดโช้คไปขายแล้วเนี่ย
จะดู เยโดโชว์ของอะไรวะเนี่ย
พอ
พอด
ที่ผมมีนะครับ
นี่ที่นนนี่มีนะครับจัดสั่งได้นะครับไม่สนิทบิดหมดนะครับผม
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยแปดร้อยห้าสิบครับ
นะครับผม
แปดร้อยสี่สิบครับกับเกม
กับเจมส์นะ
ขายเจ็ดร้อยอ่ะ
หกร้อยเก้าสิบ
มึงจะไม่เอากำไรกันเลยไง
หกร้อย
เอาซื้อที่มันเลยหกร้อย
เออ
เอามาหกร้อยเออก็ให้คลิปนี้คลิปเดียว
เอา เออทำวันนี้สามสิบสี่สิบคนเลยหกร้อย
หกร้อยไม่ให้คนเดียว
สี่สิบคนเลย คนเดียวใช่ไหม
เออหกร้อย
ขี้โกง
อันนี้ให้คนเดียวหกร้อย
ครับผมก็ประมาณนั้นไว้เจอกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปขี่วิบากที่ร้านช่างโตยกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแบบว่าไปแว้นอะไรอย่างเงี้ยมันต้องขี่วิบากก่อนเว้ยทุกคน
ออกกำลังกาย
นะครับเออออกกำลังกายกันหน่อยนะครับเสี้ยนคันเร่งนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราต้องมาเก็บรายละเอียดกันทีหลังเนาะเพราะว่าตอนนี้มันติดน้ำมันบางๆหน่อย บางไม่ใช่บางๆหน่อยก็บางๆเยอะอยู่
เราเราฉีดไป
<laughs> บางๆ แต่ก็ยังขี่เล่นได้นะครับก็ถ้าใครอยากดูคลิปในการขับขี่เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปขี่ด้วยไหมร้านช่างโตยขี่ไปร้านช่างโตยไหม
ได้เดี๋ยวผมกรอบ
เออ
เดี๋ยวไปใส่กรอบแป๊บนึง
ฮะ อ๋อใส่กรอบใช่ไหมจัดไปจัดไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปทดสอบการขับขี่ดู
ท้ายคลิปนี้นะครับผมถ้าใครสนใจหารายได้นะครับผมที่นี่เลย แอท บี เอ็น เก้าเก้า นะฮะโบนัสกำลังมาแรงเลยช่วงนี้นะครับผมเขามีบริการ True Money Wallet ได้ด้วยนะครับผมถ้าใครสนใจแอดกันไปใน ไลน์นะครับผม แอท บี เอ็น เก้าเก้า
ตาก็เล่นกันแบบเซ็งๆหน่อยนะ
เออนะครับผมโอเคก็ประมาณนั้นสำหรับสเต็ปที่ว่าเราทำกันเองหรือว่าถ้าใครอยากสนใจอยากทำรถอยากแบบแค่แบบร้อยสิบหรือว่าสเต็ปชักเดิมอะไรอย่างนี้ก็ติดต่อมาได้ราคาแบบเป็นกันเองก็
พร้อมจัดสภาพครับ
จัด
สภาพได้อะไรที่ผมขายอ่ะ
แต่แต่รอบนี้แบบไม่เอาแบบที่แบบว่าไม่มีงบนะขอแบบมีงบหน่อยนะครับขอแบบมีงบเดี๋ยวจัดให้เต็มระบบเลยเออเพราะว่า
เพราะเราก็ไม่มีเหมือนกัน เราก็ไม่มีเหมือนกัน
ตอนนี้ก็เริ่มไม่มีกันหมดแล้วนะครับผมเพราะว่าให้ไปหมดแล้ว เออหัวฉีดอะไรก็ให้ให้ไปเยอะแล้วนะครับผมโอเคก็สำหรับ คลิปนี้ก็เพียงพอเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าเดี๋ยวอีกวันสองวันเดี๋ยวเราก็เริ่มเตรียมตัวกันหมดละนะครับผมโอเคก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย